โซลยังอ่วมน้ำท่วมหลังฝนตกหนักสุดในรอบ แปดสิบ ปีคาดเจอมรสุมถึง สิบสอง สิงหาคมค่ำคืนวันที่ แปด ต่อเนื่องเช้าวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาพายุฝนถล่มกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ควบคุมจังหวัดคยองกีที่ล้อมรอบโซลและเมืองอินชอนที่อยู่ทางตะวันตกโดยเวลาน้ำฝนเกินกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นฝนตกหนักที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีตามเกณฑ์ปริมาณฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาฝนที่ตกตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มอมอขึ้นไปจัดอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมาก Very Heavy Rain ที่เขตทงจักรของโซลปริมาณน้ำฝนเกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า มม เป็นปริมาณที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาฝนที่ตกอย่างหนักทำให้เขตกังนัมย่านธุรกิจขนาดใหญ่ของโซลมีน้ำท่วมสูงรถยนต์ที่จมน้ำถูกทิ้งไว้บนถนนเป็นจำนวนมากขนส่งสาธารณะและรถไฟใต้ดินหลายเส้นทางหยุดให้บริการเนื่องจากน้ำท่วมรางและสถานีทางแยกต่างๆราว แปดสิบ แห่งรวมถึงอุโมงค์ทางรอดและที่จอดรถริมฝั่งแม่น้ำถูกปิดเพื่อเป็นความปลอดภัยมีรายงานผู้เสียชีวิต แปด รายสูญหาย หก รายบาดเจ็บ สิบสี่ รายรถยนต์มากกว่า หนึ่งพัน คันจมน้ำบ้านเรือนและศูนย์การค้า เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งถูกน้ำท่วมประชาชน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนต้องอพยพไปที่อย่างพักพิงชั่วคราวฝนยังคงตกเพิ่มขึ้นในช่วงเช้าวันที่ เก้า สิงหาคมปริมาณฝนสะสมในโซลเพิ่มเป็น สี่ร้อยยี่สิบสอง มม ขณะที่ถนนหลายสายมีการระบายน้ำออกจนแห้งรถไฟกลับมาให้บริการตามปกติยกเว้นบางส่วนที่ยังถูกน้ำท่วมรถยนต์ที่ถูกทิ้งระเกะระกะตามสายต่างๆทำให้จราจรติดขัดอย่างหนักหน่วงรัฐบาลออกคำเตือนในภาคธุรกิจปรับชั่วโมงทำงานเพื่อให้พนักงานหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดรวมถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นสำนักงานอุตุนิยมวิทยาที่เกาหลีใต้คาดว่าฝนจะตกหนักในโซลและทั้งภูมิภาคต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมเกาหลีใต้มีรายงานน้ำท่วมทุกปีในช่วงฤดูมรสุมซึ่งอยู่ระหว่างมิถุนายนถึงต้นสิงหาคมที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตไม่ถึง สิบ รายยกเว้นในปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบ ปี สองพันเอ็ด มีผู้เสียชีวิตสะสมกว่า เจ็ดสิบ คน สิบเอ็ด คนจมใต้โคลนที่ถล่มใส่อาคารทางตอนใต้ของโซลส่วนปี สองพันยี่สิบ มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คนสูญหาย สิบสอง คนจากเหตุน้ำท่วมและดินถล่มทั่วประเทศขณะนี้ทางฝั่งเกาหลีเหนือมีฝนตกหนักเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วมีรายงานการพบศพในเขตเกาหลีใต้บริเวณใกล้พรมแดนเชื่อว่าเสียชีวิตจากน้ำท่วมและร่างถูกพัดพามาตามทางน้ำจากฝั่งเกาหลีเหนือสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าน้ำท่วมเคยพัดเอาทุ่นระเบิดจากฝั่งเกาหลีเหนือลงมายังฝั่งเกาหลีใต้โดยเจ้าหน้าที่เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้พรมแดนให้ระมัดระวังและปฏิบัติตามคำเตือนเรื่องความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด